เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ห้า ตุลาคม วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวอนาคตของเอริค เทนฮากกุนซือของทีมกันก่อนเลยครับหลังมีข่าวลือที่เริ่มหลุดลอดออกมามากมายในตอนนี้ว่าบอร์ดของสโมสรเตรียมประชุมพิจารณาปลดหรือว่าไม่ปลดเจ้าตัวออกจากตำแหน่งกุนซือของทีมแล้วซึ่งอย่างช้าสุดอาจจะเริ่มการประชุมในวันอังคารที่จะถึงนี้ที่สำนักงานใหญ่ของสโมสรที่ลอนดอนครับโดยจะมีเหล่าผู้บริหารระดับสูงของสโมสรร่วมประชุมกันครบทุกคนและกับเรื่องราวดังกล่าวครับตามรายงานล่าสุดที่เข้ามาสักช่วงบ่ายสามโมงวันนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวชื่อดังครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ไม่ต้องรอถึงวันอังคารแล้วละครับเนื่องจากว่าสโมสรได้เริ่มมีการประชุมกันเป็นการภายในถึงอนาคตของเอริค เทนฮากแล้วและก็น่าจะรู้ผลทันทีหลังเกมกับแอสตันวิลล่าวันอาทิตย์นี้ด้วยซึ่งเกมดังกล่าวจะลงแข่งช่วงสองทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานอกจากนี้ครับอีกรายงานจากทางเดวิดแมคโดเนลนักข่าวคนดังของเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษก็รายงานเสริมนะครับว่าการนำลูกทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าของเอริค เทนฮากในวันอาทิตย์นี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายของตัวเขาเองแล้วครับในฐานะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผลการแข่งขันในเกมนี้ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากนักด้วยด้วยชื่อกุนซือที่กำลังเป็นที่พูดถึงในตอนนี้และก็มีสิทธิ์เข้ามาแทนที่เอริค เทนฮากนั้นหลักๆเลยก็คือรูดฟานิสเตอรอยและก็แกเรตเซาเกตโดยก็มีชื่อของทางโทมัสทูเคิลเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งครับนอกจากนี้ทางรายชื่อล่าสุดที่เข้ามาก็คือทางเซบาสเตียนเฮอร์เนสผู้จัดการทีมวัย สี่สิบสอง ปีของสตุตการ์ดทีมดังในบุนเดสลีกาก็กลายเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตที่ฝ่ายบริหารกำลังให้ความสนใจจะดึงตัวเข้ามาคุมทีมหลังผลงานคุมทีมปีก่อนก็พาสตุตการ์ดจบรองแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันจนได้โควต้าลุยศึกแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนในปัจจุบันนะครับสตุตการ์ดก็รั้งอยู่ที่ แปด ของตารางคะแนนด้วยจุดเด่นของกุนซือรายนี้ครับก็คือเล่นฟุตบอลเกมรุกที่หวือหวาชัดเจนและก็มีการ pressing อันดุดันตามสไตล์โค้ชจากเยอรมันและปีนี้สตุตการ์ดก็กระทุ้งไปแล้วกว่า สิบสี่ ประตูจาก ห้า เกมแรกในลีกเป็นรองแค่บาเยิร์นทีมเดียวเท่านั้นส่วนในปีก่อนที่จบรองแชมป์พวกเขายิงไป เจ็ดสิบแปด ประตูเป็นรองแค่เลเวอร์คูเซนกับบาเยิร์นมิวนิกส่วนประตูที่เสียก็เป็นรองแค่เลเวอร์คูเซนทีมแชมป์แค่ทีมเดียวเท่านั้นด้วยครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจของกองทัพปีศาจแดงเราไม่น้อยเลย เรามาต่อกันที่ความเห็นของเรเน่ มิลลินสตีนอดีตมือขวาของป๋าเฟอร์กี้โดยล่าสุดครับเจ้าตัวได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ No Tippy Tappy Football Podcast ของแซมอาราไดส์อดีตกุนซือชื่อดังด้วยได้ถูกถามถึงประเด็นสำคัญในการทำงานของเขาสมัยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขายอมรับว่าทุกวินาทีเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเลยครับและไม่เคยมีความรู้สึกกดดันเลยแม้แต่น้อยส่วนหากว่าจะให้เขากลับไปทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการเช่นกันโดยเฉพาะหากว่ารุดฟานิสเตอรอยได้ก้าวขึ้นมาเป็นกุนซือใหญ่ของทีมเขาก็พร้อมเสนอตัวเข้าไปช่วยกู้วิกฤตของสโมสรในตอนนี้อย่างแน่นอนครับโดยเรเน่ มิลลินสตีนก็ได้แสดงความเห็นกับเรื่องนี้ว่า ผมกับรุดรู้จักกันและค่อนข้างสนิทกันเป็นอย่างดี เพราะผมเคยร่วมงานกับเขาและก็ติดต่อกันมาโดยตลอด ผมค่อนข้างชื่นชมเขามากๆนะ และผมก็คิดว่าเขาลาออกจาก พี เอส วี ไอน์โฮเฟนเร็วเกินไปหน่อย เขากำลังเติบโตและก็ไปได้สวยกับทีมในตอนนั้น ผมรู้สึกเสมอว่าถ้าผมเข้ามารับงานกับสโมสรอีกครั้ง ผมก็อยากจะทำให้มันชัวร์ผมจะสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ ไม่ใช่เข้าไปเพื่อให้อยู่กันครบคน ถ้าผมกลับไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ ผมอาจจะได้กลับไปทำอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่คุ้นเคย ซึ่งนั่นไม่ใช่ตัวผม ในช่วง หก ปีที่ผมได้เป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ให้กับแมนยูไนเต็ด ผมรักทุกวินาทีของการทำงานที่นั่น และก็ไม่รู้สึกกดดันใดๆเลย เมื่อขับรถเข้าไปที่แคริงตัน และนั่นเป็นเพราะการบริหารจัดการของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน และเขาไว้วางใจในสิ่งที่พวกเราทำมากเพียงใด และแน่นอนหากว่ารุดติดต่อมาหา คุณก็คงอยากจะช่วยเขา คุณคงจะคุยกับเขาและก็บอกประมาณว่าโอเค ผมจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง เรามาต่อกันที่เรื่องราวของราสมุสฮอยลุนกองหน้าชาวเดนมาร์กของทีมนะครับ ที่เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บและก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมแล้วในเกมกับ เอฟ ซี ปอร์โตที่ผ่านมา พร้อมกับทำหนึ่งประตู โดยประเด็นของเจ้าตัวครับมันอยู่ที่ช่วงหลังจบเกม เพราะว่าเขาดันไปโพสต์รูปท่าดีใจเอามือจุปาก พร้อมแคปชั่นประมาณว่าโชคดีที่มีเวลาพักตั้ง หก สัปดาห์เพื่อซ้อมท่าดีใจใหม่แน่นอนครับว่าจากโพสต์ดังกล่าวนี้ของเจ้าตัวแฟนผีก็ต่างเข้าไปรุมสวดและก็บอกว่ามันสมควรหรือเปล่าที่จะโพสต์อะไรทำนองนี้กับสถานการณ์ของทีมในปัจจุบันที่กำลังอยู่ในช่วงจะเป็นจะตายเท่ากัน แต่ก็ยังมาโพสต์ติดตลกอะไรทำนองนี้ครับ อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวของราสมุสฮอยลุนก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงและก็ขอโทษที่ทำให้เหล่าแฟนบอลของสโมสรไม่สบายใจกับเรื่องแบบนี้ครับโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ระบุผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ผมเห็นความไม่พอใจบางส่วนเกี่ยวกับโพสต์ของผมเมื่อวานนี้ ซึ่งผมจะบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่สื่อแบบนั้น ผมแค่มีความสุขที่ได้กลับมายิงประตูอีกครั้ง หลังจากผ่านช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ได้รับบาดเจ็บและก็ทำให้พลาดการลงสนามไปหลายเกม ในเกมนั้นแน่นอนว่าเราต้องการจะเป็นผู้ชนะ ผมก็พยายามสุดความสามารถแล้วเช่นกันเพื่อมอบทุกอย่างให้กับพวกคุณ ผมขอโทษสำหรับโพสต์เมื่อวาน แต่ผมก็ไม่ได้ต้องการจะให้มันเป็นเช่นนั้น จากนี้เรามาเดินหน้ากันต่อ เตรียมพร้อมและก็ทุ่มสุดตัวในเกมกับแอสตันวิลล่าวันอาทิตย์นี้อีกครั้ง มาต่อกันที่เรื่องราวของกัปตันทีมบรูโน่ แฟร์นันเดสกันบ้างนะครับ ที่เพิ่งจะก่อวีรกรรมที่หาได้ยากสุดๆ ด้วยการโดนใบแดง สอง เกมติดทั้งเกมกับสเปอร์และก็ต่อด้วยเกมกับปอร์โตเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยที่เกมกับสเปอร์นั้นพรีเมียร์ลีกได้ถอนโทษแบนของเจ้าตัวออกไปแล้ว ส่วนในยูโรปายังไงก็โดนแบนหนึ่งเกมในนัดต่อไปอยู่ดีครับซึ่งด้วยเหตุการณ์เหล่านี้ประจวบกับผลงานของทีมที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก บรูโน่ แฟร์นันเดสก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเหล่าแฟนบอลของสโมสร ว่านี่เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของเขานับตั้งแต่สวมเสื้อแข่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และตัวเขาเองก็ผิดหวังกับผลงานของตัวเองมากๆด้วย ก่อนจะบอกขอบคุณเหล่าแฟนบอลที่ยังคอยหนุนหลังกันอย่างเต็มที่ครับ ซึ่งบรูโน่ แฟร์นันเดสก็ได้โพสต์เอาไว้ว่า นี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทีมและตัวผมเองด้วย เป็นหนึ่งในสิ่งที่ยากลำบากที่สุดเลย เกือบจะ ห้า ปีที่สโมสรแห่งนี้ เราเจอทั้งช่วงขาขึ้นและก็ขาลง มีทั้งช่วงเวลาที่ดีและก็บางช่วงเวลาที่เลวร้าย ส่วนตัวแล้วผมเจอกับความท้าทายและก็ความยากลำบากมาตลอดอาชีพค้าแข้ง และสิ่งหนึ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นก็คือการที่ผมนิ่งเงียบ หรือว่าหลบซ่อนตัวจากความรับผิดชอบในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผมรู้ว่ามันอาจจะดูฟุ้งซ่านและก็ซ้ำซากนะ และแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงจะเหนื่อยหน่ายกับมันแล้ว แต่ว่าไม่มีใครที่ผิดหวังไปกว่าตัวผมกับเหตุการณ์ส่วนตัวของผม แม้กระทั่งในตอนนี้ที่เราเผชิญหน้ากับช่วงเวลานี้ ผมก็ซาบซึ้งกับข้อความในแง่บวกจากพวกคุณทุกคนนะ ที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในตัวผมและก็ทีมด้วย เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของอูไนเอเมรีกุนซือของแอสตันวิลล่ากันครับ กับการพูดถึงการทำงานของเอริค เทนฮากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ในตัวของเอเมรีกุนซือของวิลล่านะครับก็กล่าวชมเทนฮากยกใหญ่ว่าเป็นหนึ่งในกุนซือที่มีฝีมือดี มีแชมป์ติดมือร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถมการคุมทัพปีศาจแดงมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าเต็มไปด้วยความกดดันอย่างมหาศาล นอกจากนี้ครับกุนซือชาวดัชก็ยังเคยเอาชนะเขาได้มากกว่าที่เขาเคยทำได้ตั้งแต่เข้ามารับงานคุมทีมแอสตันวิลล่าด้วย ด้วยอูไนเอเมรี่นะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวระหว่างแถลงก่อนเกมลีกสัปดาห์นี้ว่า ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความคาดหวังและก็เป้าหมายของสโมสรมันสูงมาก พวกเขากำลังอยู่ในกระบวนการ ตอนนี้พวกเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ดีนักในลีก แต่ว่าแต่ละเกมของพวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพภายในทีม ผมต้องเคารพในตัวเอริค เทนฮากเพราะเขาเอาชนะผมได้มากกว่าที่ผมชนะเขาเสียอีก เขาคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้เมื่อปีก่อนด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นเรื่องยากมาก แน่นอนว่าเขาเป็นโค้ชที่ดี ดังนั้นผมจะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมนี้มากกว่าเกมที่ชนะบาเยิร์นมิวนิกเสียอีก และนี่ก็เป็นข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบค่ำประจำวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับ หากว่าใครชอบก็ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ